สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันที่ สิบสอง กันยายน หกสิบเจ็ด ครับ เมื่อคืนนี้ลาวพัฒนากะแตกหลายสำนักครับพี่น้องเนาะครับดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ก็ติดแนวทางตัวเลขครับนำเชียร์ พารวยครับ พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะ นำเชียร์ พารวยประกบให้เน้นๆเลยครับผมสี่คู่เข้าหกศูนย์ศูนย์หกครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องครับ แล้วก็ ในส่วน เซียนที่ เพิ่นให้ต่องวดก็มีได้ครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแบบต่องวดเช่นเคยครับคลิปนี้จะเป็นสรุปตัวเลขเพื่อเป็นข้อมูลตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้อง วันที่ สิบสี่ กันยายน หกสิบเจ็ด ครับ แนวทาง เอาโทษที่ครับพี่น้องเนาะวันที่ สิบสาม กันยายน หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งก็ มาตามแนวทางกันต่อสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังชุดสรุปในคลิปนี้ครับผมนำเชียร์ พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมและก็ ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์ พารวยได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องหกหกเจ็ดศูนย์หกครับผม ครับไปเบิ้งชุดสรุปเป็นข้อมูลกันเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผมพ่อลาดพร้าวครับ สุดยอดครับพี่น้องเนาะ พ่อก็ให้ตะเหล็กเด่นมา สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเนี่ยนะครับผมเข้า แล้วก็ ก็มาเชียร์กันแล้วมาประกบให้พี่น้องเบิ้งครับงวดนี้เขา
ก็มาเชียร์นะค่ะท่านผู้ชม
หกศูนย์
ประกบเลขแต่ว่าบ่ได้เอาของเจ้าของ
ครับ
ไปเอาเลขอาจารย์ต่อยค่ะ อาจารย์ต่อยฝัน ห้าศูนย์กับหกศูนย์
อ๋อนำเชียร์บอกให้ซื้อ <laughs> นำเชียร์ว่าซื้อเหล้าดูน้ำอันเก่ามาเชียร์เรียกอาจารย์ต่อย
ซื้อเหล้าเลขอาจารย์ต่อยค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์ไปเห็น
เพิ่นฝัน
เอฟ ซี คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ อันแต่ก็บ่ได้คิดว่าจะเอาเลขอาจารย์ต่อยไปเลขลาวเนาะ
ครับ
เพิ่นฝันหมู่บ้านนี่ที่นำเชียร์ลงไปเห็นไหมค่ะ เอฟ ซี ว่า ไปซื้อเหล้าก่อนเด้อนำเชียร์นำเชียร์ก็เลยไปอ่านเห็นก็เลยไปนำเพิ่นกัน
ครับ
<laughs> นี่ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะ
ครับ
ค่ะเต็มเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ เอา
ก็มาเชียร์กับเขาเจ็ดได้ครับพี่น้องครับ นี่ก็น่าจะเป็นงวดที่สองครับผมที่ว่าพ่อลาดพร้าวก็มาเชียร์กับสามารถที่จะเอามา ประกบคู่กันได้ครับพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็จะเป็นเจ็ดหกครับผม เพราะว่าก็มาเชียร์มีมีเจ็ด พอมีหกครับ นี่แหละครับ สองสำนักนี้ก็ติดไว้นะครับพี่น้อง
ค่ะ
อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาครับผมงวดที่ผ่านมา ก็มาเชียร์มีสาม พอมีเจ็ดครับผม นี่ งวดที่ผ่านมา งวดก้อนหน้านั้นครับผม ที่เลขออกเจ็ดสามครับ นี่แหละครับก็เลย ให้พี่น้องพิสังเกตอยู่ว่า เพื่อนเพิ่นมานํกันเรื่อยๆเนาะถือว่ากอดข้อกันมานํกันกับเบิ้งไปนํกันเรื่อยงวดหน้าครับผม พ่อกระนวล เด่นไม่พลาดเด้อครับผมเด่นไม่พลาด ศูนย์ครับพี่น้องเนาะสูตรที่สอง โอ้พอพอประกบให้หกหก เลขออกหกหกเจ็ด แต้มเดียว คนภูเขาครับผมเด่นเข้าที่หกตัวเน้นเพิ่นละกะ เนี่ยครับพี่น้องเลขติดบนล่างบรุษจักเทียได้อครับผมครับเข้าตลอดครับพี่น้องเนาะ
อันนี้สามตัวหนึ่งเนาะ
กอดข้อกันมาพร้อมกันครับ อาจารย์เอกเข้าตัวเด่นเจ็ดครับผมครับ เข้าตัวเด่นเจ็ดอาจารย์เอก ครับ
เดี๋ยวเถอะ บอกให้ เอฟ ซี ฟังในเด้อ อันเฮาได้อาจารย์เอส่วนตัวมาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์เอครับผม ก็จะ ได้นำเสนอแนวทางเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็
ค่ะ ทักไลน์มาเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นทักไลน์มาหาค่ะ
ยังค่อยมาว่ากันเนาะ
มีหอดไทยมีหอดลาวเนาะ
ครับผมอาจารย์เอเพิ่นมีฮอด ไทยแล้วก็ลาวพร้อมครับ
ค่ะ
ก็ติดไว้เด้อครับผมสูตรเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องครับ นี่อาจารย์ผู้ครับพี่น้อง อาจารย์ผู้ถึงว่าเพิ่นจะประกบคู่ว่าเขา เลขวิ่งเพิ่นก็ ยังถือว่าเข้าทุกงวดเด้อครับผมเข้าทุกงวดงวดนี้เข้าที่ศูนย์ครับ อาจารย์ผู้ พ่อไพบูลย์ครับพี่น้อง หาบ่มาครับพี่น้องเนาะเสียดาย เลขติดบนล่างเข้าที่หกครับผม เลขติดบนล่างเข้าที่หก
โอ้
พ่อแสวงครับพี่น้องครับลงคลิปล่าสุดเมื่อวานนี้ครับผม
อืมบ่เขาเน้นเนาะเฒ่า
แม่นบ่เขาเน้น เนี่ยครับผม พอว่าถ้าบ่เขางวดนี้ก็สิพักก่อน
เขา
เขา <laughs> ครับ มาสามเข่าสองลดหนึ่งครับผม
<laughs> ค่ะ
สามงวดแล้ว พ่อชนินคือกันครับพี่น้อง งวดว่างหันเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิ อ่าขอซ่อมบางสูตรก่อนบัดนี้พ่อก็เลยส่งมาให้เก่ามาเชียก็เลยเอามาว่าเอา เข้าหกเจ็ดตรงๆเลยครับผมหกเจ็ดตรงๆครับ
แต่ว่าส่งมาให้เก่ามาเชียร์ร่วมเอาก็ได้พอ เนาะ
ครับ แบบนี้ครับเขาดีกันเนาะ
อืม
ลองเบิ่ง เซียนกระทุ่มแบนครับผมงวดนี้เข้าศูนย์หกตรงๆครับผม
ค่ะ อื
เลขวิ่งวิ่งบนล่างเข้าที่ศูนย์ครับ
ม
เซียนกระทุ่มแบนครับนี่แหละครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลครับผมครับหลายเซียนหลายสำนักอะ ให้แนวทางตัวเลขถือว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องโดยเฉพาะแนวทางเลขเด่นนี่ เขาหลายสำนักมากครับพี่น้องเลขเด่นนี่ครับ แต่ก็ในส่วนเลขประกบคู่งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า ก็ดีใจกับพี่น้องซี่เด้อครับผมครับหลายท่านครับ ครับมี น้ำจิตน้ำใจเยอะครับผมส่งค่ะน้ำชากาแฟมาให้เซียนครับผมครับขอขอบพระคุณครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขอาจารย์เอครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาอาจารย์ มีทีเด็ดให้ครับผมครับจังใดก็ ก็ติด ก็ตามไว้เด้อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยหรือว่า รัฐบาลไทยครับผมกับอาจารย์เอที่เก้ามาเชียร์เด้อครับผมครับ เอาคลิปนี้ก็เป็นชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องครับ สำนักใดเพิ่น ให้มาต่องวดเดี๋ยวน้ำเชียร์พารวยก็จะ ปล่อยต่องวดทันทีเลยครับพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เก็บเป็นข้อมูลไว้ ครับมื้ออื่นก็มา ลุยกันต่อครับผมครับกับแนวทางลาวพัฒนาครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับน้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สิบสามกันยายนหกสิบเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับพี่น้องเนาะ ฝนตกมาสองมือแล้วครับผมเมื่อคืนกับว่าแห้งปานใดครับ แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวานก่อนตกแห้งอยู่ครับเมื่อก่อนครับเมื่อวานก็บ่ปานใด ครับ ชุ่มฉ่ำขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ต้น องุ่นครับ ต้นองุ่น